สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ นักเตะเลสเตอร์ซิตี้ 4 คนที่สามารถจะขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ โดยเงินที่ทำให้ดอนโรเจอร์ยอมรับมาว่าอาจจะต้องย้ายผู้เล่นออกก่อนที่จะซื้อเข้ามาใหม่ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งงานนี้เลสเตอร์ซิตี้นั้นมีเวลาเพียงแค่ 5 วันทำการในการทำการโอนธุรกิจในช่วงหน้าร้อนนี้ให้เสร็จสิ้นซึ่งแบรนดอน โรเจอร์นั้นได้เพิ่มหน้าใหม่ 4 คนให้กับทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะนี้โดยมีแพสันดาก้า บูบาการีซูมาเล่ ไรอันเบอร์ทาร์ดและก็เจนนิกเวสเตอร์การ์ดเข้าร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเดอะฟ็อกนั้นได้เปิดเผยมาว่ายังคงต้องการที่จะทำ1หรือ2สิ่งก่อนที่จะปิดหน้าต่างในการโอนในช่วงวันอังคารที่จะมาถึงนี้ โดยหนึ่งนั้นน่าจะเป็นปีกขวานะฮะมาร่วมทีมโดยมีผู้เล่นหลายคนเชื่อมโยงกันในช่วงซัมเมอร์นี้แต่หลังจากใช้เงินไปแล้วประมาณราว 55 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยไม่ได้ต้องจ่ายเงินก้อนโตเหมือนปีอื่นๆโรเจอร์ก็ยอมรับมาว่าอาจจะมีธุรกิจอีกทางหนึ่งอยู่นะ เราไม่ได้มีเงินมากมายพอไม่รู้จบเราอาจจะต้องย้าย1หรือ2คนออกไปก่อน เมืองไม่ได้คาดหวังการขายผู้เล่นคนสำคัญในวันสุดท้ายของหน้าต่างการโอนหมายความว่าบางคนที่อยู่ในนอกทีมสามารถย้ายไปแทนได้ซึ่งต่อไปนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า4คนที่ว่านั้นจะมีใครกันบ้างเริ่มจากคนที่1กันก่อนครับกันก็จะเป็นกมลโซวา รายงานข่าวมาว่าแนะนำมาว่าฝ่ายใกล้ชิดนะฮะจะได้ย้ายไปที่คลับบรูซในทีมเบลเยียมโดยมีค่าธรรมเนียมที่รายงานมาว่าอยู่ระหว่าง 8-9 ล้านยูโรหรือประมาณ 6.9 ถึง 7.7 ล้านปอนด์ซึ่งนักเตะวัย11รายนี้ใช้เวลา 3 ปีครึ่งในการยืมตัวกับทาง OH ลูเวนโดยในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในเบลเยียมนั้นเขาคนนี้ได้รับการกล่าวขานมาว่าได้รับความสนใจจากทางบรูซซึ่งสวาคนนี้มีส่วนสำคัญในช่วง pre-season กับทางซิตี้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอนาคตของชาวกาน่าคนนี้จะอยู่ห่างจากทาง King Power Stadium อยู่นะ ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นฮัมซาชาวดูรีมิดฟิลด์รายนี้ตกเป็นข่าวกับการย้ายออกจากทางซิตี้ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาโดยทางนิวคาสเซิลนั้นมีข่าวเชื่อมโยงมากที่สุดแล้วในขณะที่เขาถูกรวมอยู่ในทีมวันแข่งขันสำหรับ 3 เกมทั้งหมดของทางเมืองจนถึงฤดูกาลนี้แต่เขาคนนี้ยังไม่ได้ลงเล่นเพื่อการแข่งขันเลยเขาถูกผลักดันให้ลงลดน้อยลงไปอีกเมื่อทางบูบาการีซูมาเล่มาถึงช่วงซัมเมอร์และอาจต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อจะให้ได้เวลาในการเล่นเกมอีกครั้งอย่างไรก็ตามสตีฟ บรูซผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลได้กล่าวมาว่าเขาจะดูสัญญายืมตัวในช่วงวันสุดท้ายของฤดูกาลเท่านั้นซึ่งทางเดอะฟ็อกอาจจะต้องการโอนแบบถาวรเพื่อระดมทุนมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นเดนิส ปราต โดยเดนิส ปราตนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายกับทางชาวดูรี่นะฮะซึ่งเขาอาจจะมองหาที่จะก้าวต่อไปเพื่อจะให้ได้เวลาในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นในฤดูกาลนี้ โดยนักเตะทีมชาติชาวเบลเยียมรายนี้พบว่านาทีที่เขามาถึงเป็นการยากเลยนะตั้งแต่กลับมาจากอาการบาดเจ็บเมื่อฤดูกาลที่แล้วในโลกอุดมคติเดอะฟ็อกนั้นอาจจะต้องการรั้งกองกลางรายนี้เอาไว้โดยปราเอตนั้นสร้างความประทับใจ ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลที่แล้วเมื่อเขาเล่นได้อย่างสม่ำเสมอขึ้นเล็กน้อยอย่างไรก็ตามนักเตะวัย 7 ปีรายนี้สามารถดึงดูดความสนใจจากต่างประเทศและอาจเป็นผู้เล่นที่อาจจะนำค่าธรรมเนียมในการโอนที่ดีมาสู่ทีม The Fox ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ ต่อมาคนสุดท้ายคนที่ 4 ก็จะเป็นฟิลิปเบนโควิช มีความหวังสูงสำหรับทางผู้พิทักษ์คนนี้หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมานั้นประสบความสำเร็จในการยืมตัวกับสโมสรเชลติกในฟุตบอลพรีเมียร์ชิพสกอตติชในปี 2018-2019 ซึ่งเขาเล่นภายใต้แบรนด์โรเจอร์แต่ก็ไม่ได้รับการซื้อขายและก็ไม่ประสบความสำเร็จที่บริสตอลซิตี้คาร์ดิฟซิตี้และโอไฮโอลูเวนตามมาด้วยนะฮะซึ่งทางนักเตะวัย 10 ปีรายนี้เล่นแค่เกมเดียวเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งเบนโควิชนั้นมีส่วนร่วมในเกม pre-season ของทางเดอะฟ็อกและก็เป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้งานสำหรับคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ผ่านมานี่เอง เขาไม่ได้รวมอยู่ในทีมในวันแข่งขันสำหรับการแข่งขันฟุตบอลภารกิจของเมืองในฤดูกาลนี้แม้ว่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บในเกมรับก็ตามทีสัญญายืมตัวน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับทางพ่อหนุ่มคนนี้ในช่วงวันสุดท้ายของหน้าต่างการโอนย้าย อย่างไรก็ตามหากทางเดอะฟ็อกสามารถหาสโมสรที่ยินดีจะเซ็นสัญญากับทางเบนโควิชแบบถาวร ก็อาจจะเป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่อนาคตอาจจะอยู่ห่างจากทางเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ หนึ่งในแข้งที่มีกระแสการย้ายทีมทุกปีประกาศชัดเจนแล้วว่าขออยู่รับใช้เลสเตอร์ตลอดไป โดยงานนี้นักเตะของทางเลสเตอร์ซิตี้ที่มีข่าวบอกว่าทีมอื่นๆในลีกสนใจเกือบทุกปีได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขาจะยังอยู่กับทีมไปจนกว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลเลย โดยงานนี้เจมี่ วาร์ดี้ตัวยาวยิงตัวเก่งของทางเลสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดเผยมาว่าแม้ว่าเขาจะถูกหลายสโมสรพยายามดึงตัวไปตั้งแต่แจ้งเกิดในปี 2014 ถึง 2015 แต่เขาก็ยืนยันแล้วว่าขออยู่รับใช้จิ้งจอกสยามจนกว่าจะเลิกเล่นฟุตบอลตลอดอาชีพของเขา โดยเจ้าตัวนั้นไปออกรายการในอังกฤษก่อนจะถูกพิธีกรรายการดังกล่าวถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่าคุณจะย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทางลิเวอร์พูลหรือคุณจะอยู่กับทางเลสเตอร์จนเลิกเล่นก่อนที่จะยิงรายนี้จะตอบว่าไม่ไปไหนอย่างแน่นอนผมอยู่ที่นี่จนกว่าจะเลิกเล่นเลยนะ ขณะเดียวกันแบรนดอน ร็อดเจอร์กุนซือของทางเลสเตอร์นั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยมาว่าเวลาที่วาร์ดี้คนนี้ลงสนามมันทำให้ผมเพลิดเพลินเป็นอย่างมากเขาดูเหมือนจะอายุมากขึ้นทุกปีแต่เขายังมีพละกำลังที่ดีเขายังฟิตอยู่เสมอเขาคือฝันร้ายของกองหลังฝั่งตรงข้าม สำหรับทางเจมี่ วาร์ดี้ย้ายมาอยู่กับทางเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2012 ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานอกจากจะพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในปี 2014 แล้วยังสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกในปี 2016 แชมป์ เอฟเอคัพ ปี 2020 และก็ถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ในปี 2021 กันอีกด้วยนะครับ เลสเตอร์บุกเยือนมิลวอล์คคาราบาวคัพรอบ 3 โดยผลการจับสลากศึกฟุตบอลคาราบาวคัพในฤดูกาล 2021 นี้รอบที่ 3 เลสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนมิลวอล์คทีมจากทางแชมเปี้ยนชิพที่สนามเดอะเดน ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ฟุตบอลรายการนี้มาแล้วถึง 3 สมัยในปี 1964 ในปี 1997 และในปี 2000 และจะได้สิทธิ์ออกสตาร์ทการแข่งขันในรอบที่ 3 เพราะเป็นทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอลยุโรปโดยโปรแกรมในรอบนี้จะในช่วงระหว่างสัปดาห์ของวันที่ 20 กันยายนนี้ซึ่งจะอยู่ระหว่างโปรแกรมฟุตบอลภารกิจนัดบุกเยือนไบรตันและก็เปิดบ้านพบกับทางเบิร์นลีย์โดยการแข่งขันตั้งแต่รอบที่ 1 ถึงรอบที่ 5 ของรายการนี้หากเสมอกันใน 90 นาทีจะตัดสินกันด้วยการยิงจุดโทษทันที จิ้งจอกสาวประกาศใช้ King Power Stadium เป็นสนามเหย้าในฤดูกาลนี้ โดยทางเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงประกาศใช้สนาม King Power Stadium ในการเล่นเกมเหย้าของศึก Women's Super League ในฤดูกาลนี้ ซึ่งการย้ายสนามเหย้าของทีมหญิงมายังถิ่น King Power Stadium เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ในการยกระดับฟุตบอลหญิงของสโมสร หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ย้ายสนามซ้อมมาที่ Beaver Drive ซึ่งเป็นอดีตสนามซ้อมของทีมชาย ซึ่งลูกทีมของโจนาธานมอร์แกนจะลงเล่นในเกมเหย้านัดแรกพบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งคุณซูซานวีแลนประธานเจ้าที่บริหารสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ได้กล่าวมาว่าพวกเรานั้นพอใจเป็นอย่างมากนะที่จะประกาศมาว่า King Power Stadium จะเป็นสนามสำหรับทีมฟุตบอลหญิงในฤดูกาลนี้ โดยสโมสรยังคงมุ่งมั่นพัฒนาวงการฟุตบอลหญิงในเลสเตอร์เชียร์และเชื่อมั่นมาว่านี่จะเป็นการก้าวย่างสำคัญในการผจญภัยในครั้งสำคัญนี้ ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงเคยลงเล่นในสนามแห่งนี้ในเกมพบกับทางชาร์ลตันในเกมนัดฉลองแชมป์วีแมนแชมเปี้ยนชิพมาแล้ว พวกเขาจึงมีโอกาสได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เคียงข้างแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้ในสนามแห่งนี้ ทั้งนี้กรณีที่สนาม King Power Stadium ติดโปรแกรมทับซ้อนกับทีมชาย ทีมหญิงจะย้ายไปในสนามอาร์ปีเวอรี่สเตเดียมของสโมสรไบรตันอัลเบียนแทนนั่นเอง และข่าวเลสเตอร์ซิตี้ช่วงเช้านี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ